ส่วนกรณีของสารไซยาไนด์เนี่ยมันก็มีประเด็นที่ต่อเนื่องกันไป แล้วไปพบว่าในล็อตเดียวกันกับที่แอมสั่งซื้อเนี่ยมีคนอื่นได้สั่งซื้อไซยาไนด์ไปด้วย รวมไปถึงคนหนึ่งที่เป็นระดับดาราดัง อันนี้บิ๊กโจ๊กเปิดเผยข้อมูลเอาไว้เนี่ยนะฮะทีนี้กรณีของดาราเนี่ยท่านผู้ชมบิ๊กโจ๊กบอกแบบนี้ฮะว่าเดี๋ยวจันทร์ที่จะถึงเนี้ยวันที่ 8 พฤษภาคมนะ ได้ให้ตำรวจประสานผู้จัดการของดาราแล้ว เหตุผลที่เรียกก็เพราะว่าพบความผิดปกติอะฮะที่ดาราคนนี้สั่งซื้อไซยาไนด์หลังจากเกิดเหตุคดีเกี่ยวกับแอมไปแล้วก็คือช่วงประมาณเดือนเมษายน แล้วจะเรียกบุคคลที่พบการสั่งซื้อในลักษณะผิดปกติมาด้วยไม่ใช่แค่ตัวของดาราสาวอย่างเดียว แต่รวมกว่า 20 คนนะฮะทั้งซื้อก่อนที่จะเกิดเหตุเป็นข่าว แล้วก็ซื้อหลังจากที่เกิดเหตุเป็นข่าว เพื่อสอบถามว่าซื้อไปทำไมเอาไปใช้ทำอะไรครับ
ผมร้องไห้เยอะเขาเพิ่งซื้อเขาซื้อหลังเป็นข่าว
วันที่
ไม่ทราบเนี่ยจำมันไม่ได้แต่ซื้อว่าหลังเกิดเหตุ
เป็นออกหมายเรียกหรือเชิญหมายเฉย
เป็นหมายเรียก
หมายเรียก
ตามหมายเรียก
คนเดียวใช่ไหมคะ
เฉพาะดาราคนเดียวแต่ว่าเชิญมาประมาณ20กว่าคนที่เกี่ยวข้อง
แล้วดาราคนนี้ซื้อเยอะไหมฮะ
ที่เราสโคปดู ไม่เยอะ
ประมาณครับ
ประมาณน่าจะประมาณสักหลอด2หลอดนะ
หลอดสองหลอด
ที่เกี่ยวข้องที่ซื้อก่อนเกิดเหตุก็มีแต่ซื้อหลังเกิดเหตุก็จะมีอยู่ไม่กี่คนนะแต่เราต้องเรียกมาดูว่าทำไมถึงซื้อหลังเกิดเหตุคือไซยาไนด์เป็นสารควบคุมเป็นสารประเภทที่3สารประเภทที่3เนี่ยการจะนำเข้าได้ต้องขออนุญาตการจะครอบครองได้ต้องขออนุญาตนะมันที่การที่คุณครอบครองเนี่ยคุณขออนุญาตหรือยังเดี๋ยวผมต้องดูก่อนประเด็นนี้คือพรบนี้มันเป็นพรบของกระทรวงอุตสาหกรรมนะทีนี้เดี๋ยวผมต้องถามกระทรวงอุตสาหกรรมก่อนนะฮะแต่เท่าที่อ่านพรบแล้วเนี่ยหลักการคือมันต้องขออนุญาตอ่ะไม่ขออนุญาต
เนี่ยฮะคือบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าเดี๋ยวก็จะเรียกมาให้ข้อมูลในวันจันทร์ที่จะถึงนี้โดยเฉพาะคนที่เป็นดาราทีเนี้ยกระแสข่าวหลังจากที่บิ๊กโจ๊กเปิดเผยว่ามีดาราซื้อไซยาไนด์นะก็มีคำใบ้ออกมาจากหลายแหล่ง
ค่ะ อืม
นะมีการเผยชื่อย่อบ้างละมีการเผยเป็นตัวอักษรบ้าง หรือมีข้อมูลว่าเป็นดาราระดับนางเอกหนังจอเงินก็คือเล่นหนังนะฮะหนังใหญ่แล้วก็เป็นระดับ100
เออ ค่ะ ใช่
ล้านทีนี้คนก็คาดเดากันไปต่างๆนานาไป list ชื่อเลยมีนางเอกคนไหนบ้างที่เป็นระดับแบบทำเงินได้100 ล้านเนี่ย
ค่ะ
จนคนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอ่ะ เขาต้องออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ตัวเองอ่ะก่อนหน้านี้อย่างคุณทรายเจริญปุระใช่ไหมทางทีมข่าวเนชั่นออนไลน์ก็ต้องไปถามคุณทรายคุณทรายก็ปฏิเสธบอกโอ้โหเกี่ยวอะไรเนี่ย
ใช่ ใช่ ไม่เกี่ยวเลยนะคะ
อยู่ดีๆแบบเหมือนทัวร์มาลงตัวเอง
อืม
จนสุดท้ายท่านผู้ชมบิ๊กโจ๊กเฉลยแล้วนะฮะท่านผู้ชมในที่สุดบิ๊กโจ๊กบอกแล้วนะฮะว่าดาราสาวคนนี้ยอมรับเลยก็คือไอซ์ ปรีชญาฮะคุณไอซ์ ปรีชญานะฮะจะให้เวลาภายใน วันศุกร์หน้าก็คือ 12 พฤษภาคม แต่บิ๊กโจ๊กก็บอกว่าถ้าเกิดอยากให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและแสดงความบริสุทธิ์ใจจะเดินทางเข้าพบไวกว่าที่กำหนดก็สามารถประสานตำรวจมาได้เลยในที่สุดบิ๊กโจ๊กก็เฉลยแล้วว่าดาราสาวคนนี้ก็คือคุณไอซ์ ปรีชญาทีนี้พอเฉลยเป็นชื่อมาปั๊บแน่นอนก็ต้องไปถามทางฝั่งคุณไอซ์ว่า
ค่ะ
ซื้อไปจริงไหมแล้วเอาไซยาไนด์ไปทำอะไร
เอาไปทำอะไรเพราะสังคมก็อยากได้คำตอบเหมือนกันโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยนะคะปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมเอาจริงๆทางเนชั่นบันเทิงออนไลน์เองเนี่ยก็พยายามติดต่อคุณไอซ์ไปแต่ว่าติดต่อไม่ได้แล้วก็เมื่อวานเนี้ยปรากฏว่าคุณไอซ์เนี่ยให้สัมภาษณ์กับรายการลุยชนข่าวนะคะเจ้าตัวบอกเขาว่าซื้อไซยาไนด์จริงๆเป็นตัวเองจริงๆที่เป็นคนซื้อไซยาไนด์แล้วก็บอกว่าสั่งซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตถามว่าซื้อมาทำอะไรคุณไอซ์เนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าซื้อมาจัดการกับตัวเงินตัวทองที่ชอบเข้ามาในบ้านนะคะแล้วก็ซื้อมาเพียงแค่ขวดเดียวไม่ได้ซื้อมาเป็นตันๆหรือว่าซื้อมาในปริมาณมากเหมือนที่มีข่าวออกไปคือคุณไอซ์เนี่ยบอกถึงขนาดที่ว่าซื้อมาแล้วตอนนี้ยังไม่แกะออกจากห่อเลยแล้วยืนยันด้วยนะคะว่าไม่ได้ตั้งใจจะซื้อไซยาไนด์มาทำร้ายใครยินดีที่จะเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจอันนี้เป็นเบื้องต้นที่ทางด้านของคุณไอซ์เนี่ยให้สัมภาษณ์กับรายการนะคะแล้วก็ทางฝากฝั่งของคุณแม่ของคุณไอซ์ก็มีคำชี้แจงเพิ่มเติมออกมาค่ะคุณผู้ชมแม่ของคุณไอซ์เนี่ยบอกว่าตัวลูกสาวสั่งซื้อไซยาไนด์มาบอกราคาด้วยในราคา 3,000 บาทสั่งมา 25 เมษายนแล้วก็ได้รับของ 27 เมษายนแล้วก็พูดในทิศทางเดียวกันกับที่คุณไอซ์ให้สัมภาษณ์คุณแม่บอกว่าสาเหตุที่ซื้อมาเนี่ยหลังบ้านทรุดมีทั้งงูเห่ามีตัวเงินตัวทองมีสัตว์เลื้อยคลานบุกเข้ามากัดหมาเยอะแยะไปหมดนะทำให้หมากัดกันเองในบ้านด้วยก็เลยตั้งใจจะซื้อไซยาไนด์มาไล่เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปดูข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตแล้วบอกว่าได้ผลก็เลยลองซื้อมาเนี่ยนะคะแล้วทีเนี้ยคุณแม่ก็บอกว่าเป็นการสั่งมาลองครั้งแรกด้วยแล้วพูดตรงกับคุณไอซ์อีกก็คือยังไม่ได้แกะสินค้ากลัวสังคมจะเข้าใจผิดเมื่อวานช่วงบ่ายเนี่ยก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางเขนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะฮะก็ชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็บอกว่ามีการนำเอาหลักฐานทั้งหมดไปให้ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ